Hi สวัสดีค่ะ พบกับภาษาพาเพลิน by พี่ลิซซี่ วันนี้เราจะมี 5 ประโยคน่ารักน่ารักนะคะสำหรับการใช้จีบผู้ชายสายฝอ ใครกำลังมองหาข้อความน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ไปดูกันเลย I feel sad without you. I feel sad without you. ฉันนะคะรู้สึกเศร้าเมื่อไม่มีคุณ โอ้โรแมนติกมาก ๆ เลยค่ะ I had a crush on you. I had a crush on you. ฉันชอบคุณมาตั้งนานแล้วแหละ ฉันชอบคุณมาตั้งนานแล้วแหละ ประโยคนี้นะคะ I love your eye. I love your eye. ฉันชอบสายตาคุณจังเลยอะแล้วก็ทำท่าไปด้วยนะคะ อย่างนี้ค่ะ I love your eye. ต่อไปค่ะ I'm so lucky to have you. I'm so lucky to have you. ฉันดีใจที่มีคุณอยู่ด้วยนะ ฉันดีใจที่มีคุณอยู่ด้วยนะคะ ประโยคต่อมา I'm all about you. I'm all about you. โอ้ยฉันชอบทุกอย่างที่เป็นคุณเลยอะชอบมากคลั่งรักแล้วหนึ่ง ลองพูดตามนะคะ แล้วถ้าใครอยากเรียนภาษาอังกฤษสำหรับสายฝอแบบนี้นะคะ ทักมาสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ ในคอมเมนต์เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ